เป็นรายอาทิตย์อย่างที่ว่าแล้ว
ทราบข่าวมาจากกู้ภัยอีกทีนึงแก้ไขเป็นสองศพโรงพยาบาลน่าจะ
มาวางแนวทางใหม่ ทางใหม่นโยบายใหม่ครับ ไม่ใช่ว่าตอนนี้วางก่อนมันได้รุนแรงใช่ไหมครับผม
เขาเครียดมาไงเขาจุด
แก้ข่าวนะคะ ทองยังไม่เสียนะคะ ทองยังอยู่นะคะเขาน่าจะตกแบบนี้ ยังค่ะเช็คจากโรงพยาบาลมาแล้วค่ะ ยังอยู่ค่ะ ไปเช็คที่โรงพยาบาลมาแล้วให้แฟนไปเช็คมาให้แล้ว ยังอยู่ทองยังไม่ตายนะคะยังอยู่ค่ะ หัวจากโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลมาเอาไปอ่ะ ไปตรงไหน มาจะดู
ไปยองแกไปนะ
โรงพยาบาลมา พี่ทานบอกว่า เคสาหัสแน่นหน้าอก
ตัวละหัว
ไม่ผมไม่ได้อยู่
โอ้ยทางเลย
คนไหนกับบางไม่ก็ต้องเรากับตอบส่วนปักไม่รู้
ยังไม่เหยียบในช้าง
ตัวใหญ่ลูกไม่มีไงเห็นครับผมมาผมก็เห็นรถจอดอยู่ ผมมาจอดรถไถ
อายุ80นั่นน้อยอายุ80อายุ80แกเข้ามาทำอะไรไม่รู้ ไม่ใช่แกมาทำ
ก่อนหน้านี้เขาเข้ามาทำอะไรตรงนี้ครับ
แกจะมาหาฟืน
มาหาฟืน
เผาถ่านเนี่ยรอยตัดเนี่ยนั่นมันเนี่ย
อ๋อ คือผู้เสียชีวิตเบื้องต้นมาตัดฟืน
ฟืนมันล้มเนี่ยยูคามันล้มมันจะมาตัดเอาไปทำฟืนมัน
มึงจะเข้าไปเองนะที่นี่ไม่ต้องมาทำแล้ว แต่มันเสี่ยงมันยากมึง
โอ้
ที่ตรงนี้ใช่ผมถ่ายอยู่ข้างในนี่ผมถ่ายเมื่อวาน
นี่ตอนรอยตัดไม่เผาถ่าน
ต้องวิธีทางยังไงต้องประชาคมหมู่บ้านหาแนวทาง
ยำเต่าไม่ใช่ยำเต่าได้ยำขึ้น
ทหารขอหน่อยครับ
เฮ้ยเข้ามาหลังพูดกลับมา
มัน เหลือคนแล้ว
เป็นเขาขึ้นรถ
ดู